เข้าสู่เขตวัดหนองพงนกแล้วนะครับ บรรยากาศทางเข้า
ถ่ายคลิปวิดีโอกัน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริ
ในรอบ หนึ่งปีครับผมที่ไม่เคยมานะครับ หรือว่าไม่เคยมาเลยก็ได้นะครับผมสำหรับคนนี้ก็มาอยู่แล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้ก็พาทริปหน้ามาเที่ยวนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาที่วัด พี่
อืม เมื่อกี้หลังวัดผมเดี๋ยวเราจะเข้าด้านหน้านะฮะ
อืม
นี่ฮะด้านหน้าก็จะเจอพระอุปทานองค์ใหญ่นะครับ
นี่ดีให้มาจอดนี้ตอนนั้นน่ะ
นี่ นี่ฮะก็จะเจออุปทานองค์ใหญ่
เออให้มาจอดนี้ นี่
โอ้ เอาเรื่องนะผู้ชมวัด
อ่ะข้างหน้า ข้างหน้าพี่
เรื่องครับสวยสวยสวยบอกเลย
จอดขาโคตรเหนื่อยเลย
สุดจริงนะครับ
มันก็จอดรถในสุพรรณมอนี่
เหมือนที่นี่ไม่มีจุดที่ขาย
เออ จอดรถแม่เนี่ยวะ
กับพงกับข้าวนะครับ
จอดพ่วงก็อยู่
นี่ นี่ก็เป็นพระจักรพรรดินะครับผมเนี่ยสามองค์สององค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับผมลงไปข้างล่างกันนะครับผมกับทีมงานคุยเสกเช่นเคยนะครับ อืม ไปไหนก็เจอนะครับผมเจ้าถิ่น อันนี้เจ้าถิ่นอยู่วัดหนองพงนกนะครับผม อืม รู้สึกว่าจะชินกับผู้คนนะฮะ ว่าไง นายชื่ออะไรอืม อืม อ่ะตอนนี้ก็รอ เจ้ารอกระเทยนะผมเอามา จอดรถครับผมไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนะครับ เจ้าถิ่นก็มานั่งอยู่ชิดนะครับผม นี่ฮะเจ้าถิ่น หลังจากเรามาถึงนะครับผมด้านในนะครับ ของวัดหนองพงนก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในอุโบสถข้างในนะครับ นี่ครับ สมเด็จหลวงองค์ปฐมนะครับ โอ้โห สวยมากผู้ชม บรรยากาศดีมากผู้ชม เนี่ยฮะเขาจะมีทำบุญด้วยนะ เนี่ย ทุนการศึกษาปล่อยปลา สร้างพื้นที่ ถวายภัตตาหารกระเบื้อง ทางเข้าไฟนะครับ โอ้โห นี่ฮะ
สุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนาน ปริเวติจักนังเอวะโตปิ โสยะถา
อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะครับผมที่จะเข้ามาในอุโบสถนะครับผม ก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับผมนี่พระจักรพรรดินะครับ อยู่ด้านหน้านะ บรรยากาศบอกเลยร่มรื่นมากครับ นะฮะ บรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศาครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโบสถ์นะ โอ้บรรยากาศดีเลยนะ รู้สึกว่าคนนี้กำลังสร้างบูรณะสังขรณ์อยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จฮะ นี่ฮะ บรรยากาศดีเลยนะฮะ มาที่ไหนก็เจอครับเจ้าถิ่นนะฮะ หนึ่งตัว สองตัว ตรงนี้รู้สึกว่าป่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อ่ะ หลังจากเรา อยู่ในวัด ได้พักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวครับผมเดินทางกลับไปยังสปนะครับผม บรรยากาศก็ ร่มรื่นดีนะครับผม นี่ฮะข้างหน้า ทางเข้าเมื่อตะกี้นะฮะนี่ บรรยากาศ วัดสวยมากนะครับผมบรรยากาศดี นะครับผม กะว่าจะหากินข้าวในวัดหน่อยนะครับผมสุดท้ายก็ไม่มีนะร้านข้าว เราต้องไปหากินข้าวข้างนอกเอานะฮะ นี่ฮะเจ้านอน แผ่ล้าครับผม อืม อืม ว่าไง หืม ว่าไง หืม เจ้าถิ่นนะฮะเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นในวัดหนองพงนกนะฮะอืม อืม นอนด้วยฮะนอนแผ่ล้าเลย เป็นไงล่ะ หืม ว่าไงเจ้าถิ่น หืมเจ้าถิ่น อืม ตัวอ้วนเลยนะ นะครับ แน่นอนมากนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับ กลับไปยังสปนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาจะบ่ายสองแล้วแหละนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็มานะครับผมมาตรวจสอบนะครับ อืม โอเค บ๊ายบาย